มีคำเตือนจากชาวบ้านในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ บอกให้คนที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ เพราะว่าไปซื้อกุ้งตามแผงลอยมา แต่ปรากฏว่ามีการยัดลูกตะกั่วเข้าไปเพื่อเพิ่มน้ำหนักค่ะ ภาพกุ้งที่ชาวบ้านในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเอามาโพสต์ เป็นการเตือนคนอื่นๆนะคะ หลังจากที่ซื้อกุ้งจากตลาดสดพาเจริญในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมา หนึ่ง กิโลกรัมราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ปรากฏว่าพอแกะส่วนหัวออก มีลูกตะกั่วขนาดใหญ่ยัดอยู่ในหัวกุ้ง สาม ตัวตัวละ หนึ่ง เม็ด ก็เสียความรู้สึกค่ะ เลยอยากจะให้สังคมได้รับรู้และระมัดระวัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะคะ แต่ก็อยากให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อย เพราะนี่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ สำหรับกุ้งยัดตะกั่วเนี่ยเคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งที่ตลาดริมเมยใต้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวด เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าสายลวดไปตรวจสอบในตอนนั้นนะคะ มีการใช้เครื่องสแกนจนพบ เรื่องก็เงียบไปพักหนึ่ง และพบกุ้งที่จำหน่ายในตลาดสดพาเจริญมายัดตะกั่วแบบนี้อีก ชาวบ้านทั้งคนไทยทั้งชาวเมียนมามาซื้อของที่ตลาดนี้แล้วก็ พบลักษณะนี้กันหลายคนทีเดียวค่ะ